ปลานั่นบ่อึด ปลากั้งอึด
ใส่ ใส่
นี่ กั้ง ปลากั้ง
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปไหนครับ
ครับ วันนี้ไปก้านปลา ครั้งแรกของปีนี้นะครับ
นี่ก้านปลาครั้งแรกของปีนี้ เอาก้านไปไหน เอาซ่อมนี่บ่แทง
ครับ ไปดักปลา ฝนตกนะครับ ไปดักปลา ปลาอาจจะบืนนะครับ
ปลาอาจจะบืนนี่
ไปครับพี่
ไป ไป ไป
ปากท่อครับ
โอ้ เสียงเขียดหลายจัด
เฮ้ย งูเลยนายนี่
เออ งู เสียงเขียดนี่หลายจัด
จะเอาหยังมาใส่ปลา
เออ บ่ได้เอาหยังมาใส่ปลา
ว่าใส่ซาเล้งปลา เต็มซาเล้งก็มาวะ บ่เอาหลายแล้วของ
นี่ครับ เราก็ถึงที่ที่เราจะหาปลาแล้ว
นี่ไงครับ บ่อผมครับ ดูน้ำครับ
<laughs> ขี้ตมไหม มีปะ เหมือนไม่มีวี่แวว
มันกินออกไปแล้ว มันกิน
จอบนานละ ไม่เจอเลย
เออ มันจะอยู่ทางพุ่นหลายนี่ โอ้ยนี่
เอา แต่อ้นย่างเลาะ
เมื่อวานนี้มันได้วะ ยอมแพ้วะ
มันออกอีบ่ ปลาฝนบ่ได้ตก มันต้องถ่ายฝนตกเช้าใหม่ๆ วะ นี่มันตกตั้งนานแล้ว ครับ เราก็จะกลับแล้วนะครับ <laughs> บ่อเมื่อกี้นี่เบิ่งแป๊บเดียวนึง นี่ครับ เรามาดูอันที่สองนะครับ เอาอันที่สอง มาที่ที่สองอะ
จะไปดูที่ห้วย
บ่อที่สองนะครับ
ห้วยหวาย
เฝ้าไปจะเร็ว
มาดูกันนะครับ
ตาอ้นก็ลงไปก่อนนะ เดี๋ยวเร็วได้ฟังเฮาแห
แห้งวะ
น้ำมันไหลอยู่ เอ้า คือบ่ได้ยินเสียงน้ำไหลวะ ฮะ ไหลบ่
มันจุกๆ จากๆ เลย
แต่ปลานี่น้อย เลาะป่าหญ้าบ่มีบ่
น้ำไหลดิ
น้ำไหลต้องไปพุ้น ปลาตัวนี้น้อยนี่ คุบเอาเลยนะ
ตาขาดคือ
งูมันไปแล้วเหรอวะ
ปลานั่นบ่อึด ปลากั้งอึด
ใส่ ใส่
นี่ กั้ง ปลากั้ง
เป็นได
จะเอางูไปฝากบุญ
เป็นได
มันไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย หายตัวอีก
ไอ้เหี้ย มันปลาหายตัวได้ไอ้สัตว์ เฮ้ย มึงลงมาเร็วยังทันเลย
มันเดอะแฟลชวะ บ่เห็นบ่ปลาในติ๊กต็อกมันวาร์ปได้ <laughs> สิเอาตะเกียบคีบแล้วก็วาร์ปได้เฉย
บักเกียนนี่ มันจับทันเลยเมื่อกี้นี่ไอ้แม่ง
แม่นน่ะ
เออ คิดว่าทันเลยเด้นะ ยังบ่ทัน
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวใหม่
ได้อยู่ไว้มัน ฮะ
บ่มี
จะว่าหยัง
ไปดูที่ใหม่
เฮ้ย ไอ้มิก
หืม
งูนี่วะ
เฮ้ย
ตัวบักยาวให้มันเลื้อยหั่น นี่ไง มันบ่หางมัน
ไปส่องไฟเด้อแจ้งๆ
งู งู
โอ้ หางนำบ่
เออ มันอยู่ข้างในน่ะ โอนบอล
โอ้ เดี๋ยวมา
เดี๋ยวปะมัน เดี๋ยวปะมัน เออ งูหยังวะ
เขี้ยวงูป่าไอ้สัตว์
เอ็ดปะ
ปันงูเพี้ยนเนี่ย
นี่อาจจะงูอยู่นี่
แทงขึ้นมา
วันนี้เราก็ไม่ได้ปลานะครับ มาเลาะเล่นเฉยๆ ว่าฝนมันตกนานแล้วอะ มันต้องเอ็ดฝนตกเช้าใหม่ๆ อะ แต่อันตรายว่ะตอนนี้ ย้านฟ้าผ่า